สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเก็บผลไม้ป่าขายนะคะ cranberry ป่า ผลไม้ต้านมะเร็ง วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็แดดระลึมหน่อยพี่น้อง หนาว อากาศหนาววันนี้ ลูกค้าสั่งขายดีมากเลย ต้นนี้น่ะ พี่น้องจิ้มตา <laughs> เนี่ย เวลาเก็บก็ระวังนะก้มเก็บนะเยอะมากเลยพี่น้องดู เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมลูกสีชมพูน่ะ มาเก็บพะใหญ่นะคะ ฝนทำท่าจะตกพี่น้อง ดูอากาศวันนี้พี่น้อง นกอพยพพี่น้อง นู่น เห็นไหมพี่น้อง มาแล้ว นกอพยพพี่น้อง Kato paljon ที่มา นกอพยพเยอะมาก เห็นไหมพี่น้อง เราจะไปปอยอยโอ้ยนั่นเห็นไหมพี่น้อง
Sitten he pyörii näin, se etsii lämmin ilma, pääsee korkealle.
เออเขาเรียกหมู่เรียกเพื่อนนะคะ อพยพสิ้นปี เอ้ย สิ้นเดือน พี่น้องนู่นเว้ยนู่นนะตีเลขเอาพี่น้อง <laughs> ตีเลขเอา ตีเลขเอานี่สวยมากเลยนะ เห็นไหมพี่น้องดูสวยมากเลยเห็นไหมหัวหน้าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เออ ไป โชคดีเด้อ โชคดีเด้อ ดูแลปลอดภัยเด้อ กลับมา ปีหน้ากลับมาใหม่ Ensi vuonna takaisin <laughs> ปีหน้ากลับมาเด้อ อยู่ดีปลอดภัยเด้อ อันตรายใดๆก็อย่าได้มีเด้อหัวหน้าเขาพี่น้อง ให้ดูเอาสวย Kato Timo. Timo, kato. Hieno. อุ้ยมัวติมองเขาเรียกหมู่ไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ เขาจะอะไรหยุดตรงนู้นตรงนี้เนาะไอ้บอลที่ว่าเขาประจำที่เนาะพี่น้อง นี่นะคะ หัวหน้าเขาก็เรียกพาไปอพยพ มาเก็บผลไม้ต่อพี่น้องดู นี่ผลไม้เต็มไปหมดเลย มองเห็นละ เอ้ย มองเห็นไหมพี่น้อง นี่เก็บแต่ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้องดู เต็มอ้อมไปหมดเลยพี่น้องดู ทางนู้นเต็มไปหมดเลยดู เห็นไหม ลูกสีชมพูพี่น้อง ทางนี้ดู เก็บผลไม้พี่น้อง บางที่ก็ดก บางที่ก็ ปีนี้ไม่ค่อยดกมากพี่น้อง น้ำมอดขึ้นเขาเย็น ดอกเขาก็จะร่วง ในช็อปเขาก็เลยขายแพงเนาะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันไม่ค่อยมี ก็เหมือนไอ้อะไรผลไม้ดำนะ ไอ้บลูเบอร์รี่นะ ไม่ค่อยมีก็ราคาแพง ทุกปีราคาไม่เหมือนเนาะ โอ้ย ฝนตกพี่น้อง หนาวแล้วทีนี้สั่น เรียกหมู่เรียกเพื่อนเขา ทุกสิ้นปี สิ้นเดือนเนี่ย เอ้ย สิ้นเดือน เดือนนี้เนาะ เดือนกันยา จะอพยพ จะเป็นอย่างนี้เลยพี่น้อง โอ้ย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มจะหนาวแล้ว ปีหน้าเอาไหม ปีหน้าไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ ทุกปีก็อากาศเปลี่ยนแปลง สู้ๆ โลกนี้หมุน หมุนไปเรื่อยๆ นะ ไม่เคยหมุนถอยหลัง ก็เหมือนคนนั่นแหละ ต้องไปเรื่อยๆ แล้วก็แก่ชราตาย ทำความดีไป เพาะถั่วงอก เมื่อเช้านี้ก็มัวแต่เพาะถั่วงอก ทำความสะอาดเมล็ด อันไหนที่เมล็ดไม่ดีก็เอาทิ้ง คัดดีๆ เวลาถั่วงอกออกเขาจะได้ออกงามๆ นะ ให้เรา ไม่เน่าไม่เสีย พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ก็ไปทำงาน อาทิตย์หน้าก็ไม่ได้เก็บแล้วผลไม้นะ คนหมดคนสั่งแล้วพี่น้อง ผลไม้นี่แพง คนไม่ค่อยสั่งเยอะนะ ขายถูกไม่ได้นะ ผลไม้นี่มันเป็นยา ขายทิ้งขายขว้างซื้อ เอามาทำผลไม้กินเอง มีประโยชน์เยอะ ถ้าขายทิ้งขายขว้างนะ ช่วงแก่ไปเนาะ ร่างกายเรานะ มีอะไร มีวัยเด็ก วัยเด็ก วัยอะไร วัยเด็ก วัยหนุ่ม วัยสาว วัยรุ่น วัยชรา วัยเกษียณ ต้องดูแลชีวิตเราสั้นเนาะ โอ้ย หนาวเย็น พูดไปเรื่อยเปื่อยเด้อพี่น้อง อยู่ในป่า พูดไปเรื่อยเปื่อย ดิฉันก็เข้าวัยทอง วัยทอง ไม่ใช่วัยชรานะ วัยทอง วัยรุ่นหมดแล้ว วัยทอง ตอนนี้วัยกำลังจะอะไร วัยทองเขาไม่ได้วัยแก่นะ วัยแก่ วัยแก่ก็ประมาณ 50 หรอ วัยแก่ วัยแก่ 50 กว่า ใช่ปะ <laughs> วัยชรา วัยชรา วัยเกษียณน่ะนะ พี่น้องเนาะ เอ้ย วัยชรา 50 หรือเปล่า วัยทอง 40 50 60 วัยแก่ วัยแก่ วัยเกษียณ ทำมาหากินไป เรามีกำลังเราก็เก็บเงินตอนนี้ แก่ไปเราจะไปทำอะไรได้เนาะ ร่างกายเราก็อ่อนแอไปทุกปีทุกปี ช่วงที่ว่าตอนนี้มีแรงก็ทำไปเลย ทำมาหากิน เก็บออมเงิน ออมทองไป เล็กๆก็จะเก็บด้วย เอาไปทำน้ำผลไม้ตอนนี้ เราไปทำงานแล้วคงไม่มาเก็บละ เก็บให้ได้สองถังไว้นะ ลูกค้าสั่งไปกินด้วย เยอะมากตรงนี้ ต้นเขาเล็กๆหน่วยเขาใหญ่มาก บางที่เขาก็หน่วยเล็กบางที่เขาก็หน่วยใหญ่เนาะแล้วแต่ พี่น้องอากาศเนาะ เต็มไปหมดเลย พี่น้องก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ จะเก็บไวๆจะกลับบ้าน ฝนจะตกแล้ว กลัวฝนตกมันหนาว เต็มไปหมดเลย พี่น้องเก็บมันมือมากเลยเก็บสนุกมากมันมือ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะ